สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 18 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่38นะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาปู่ละว่าแนวทางของปู่แล้วเขา38แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่แอดบ่ได้ตามปู่นะคะพี่น้องแอดของก็โทรไปหาปู่งวดนี้นะคะ แล้วปู่แล้วก็ว่าแนวทางของปู่แล้วเขามาหลายงวดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยนำแนวทางของปู่38มาฝาก ซึ่งแนวทางของปู่38งวดนี้มื้อนี้ก็บ่หลายคู่นะคะ แนวทางของปู่38งวดมื้อวันที่1ธันวาคมค่ะสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับ
กราบนมัสการนะคะ
ครับ เจริญพร
ปู่ขน่อยมาขออนุญาตขอคลิปปู่แน่ค่ะปู่คะ
ได้อยู่
ค่ะอันงวดมั่งเนื้อหันของปู่เขาตัวไหนนะคะปู่คะ
<laughs> เขา38
อ๋อ
บาทนี้85
85บนหรือล่างนะคะปู่คะ
ล่าง85กลับไว้น้ำแนงไม่ตัวนี้คู่เดียวคือเก่าเนาะ
ล่าง85นี่กลับไปเนาะค่ะปู่
มันออกระยะโพแล้วหัน38
ค่ะ <laughs> สุดบนแล้วค่ะปู่งวดนี้
งวดนี้85
อันสุดบนท่านได้บ่ค่ะปู่
โอ้ บนนี่ศูนย์ มันมาก มันหกตัวกับ หกตัวมาสามตัวก็มี
ค่ะ
มันได้0 06 05 06
05 06นี่จับคู่แล้วเนาะค่ะปู่
แม่นละ
05กับ06
นี่เลย
บัดนี้
6 6 8 0 1 4 7มา
อัน
สามตัวบน
มีตัวใดแน่ก็ครับปู่
6 8 0 1 4 7
680 147
ปูมัก06งวด
โอ้ปู่มัก06นะคะ
06
อันนี้6ตัว6ตัวมา3 ตัวป่ะครับปู่
6 แม่นละมาสามตัว
6ตัวมา3ตัว ค่ะ
อันนี้ก็บนอันนี้ ห้าลักทิพย์ก็หาลักหน่วยก็หานี่ก็บนท่านผิดจักเทีย
โอ้หลักสิบ หลัก
สี่นี่นะ
ค่ะ
4 7 4 7 0 6นี่งวดนี้ลักทิพย์
หลักสิบมี4 7
4 4 7 0 3 6
4 7 0 3 6อันนี้หลักสิบนะคะปู่
โอ้คือเจ้าเงาเลยผมท่านผิดจักเทียเลย
ค่ะ
ลักหน่วยบัดนี้1 2 4 5 6
หลักหน่วย1 2 4 5 6
นี่ว่าปูมัก05 06เนี่ย
ค่ะปู่
นี่งวดว่าหัน36925หลักสิบ
ค่ะ
หลักหน่วยก็01345ออก21
อู้แสดงว่า
จักผิดจักเสียสูตรนี้ยาว
ของปู่นี่มึงนึงเขาบนล่างติครับปู่
นี่ละนี่สูตรนี้
โอ้สูตรบนนี่ของปู่กับเขา
สูตรบนกับเขา
ค่ะ เออ
นั่นละงวดนี้ ปุ๊บมันใจแล้ว คือเก่างวดนี้85
ปู่มั่นใจล่าง85นะคะ
แม่นละ85กลับไปจักหน่อยเท่านั้น
โอ้กะไว้จังหน่อยอันปู่คะบัดนี้หลัก10หลักหน่วยล่างมีตัวใดแน่ครับปู่
อันซุ่มอัน เก้าโตนก็บ่พิจารณาอีกลัง
มีตัวใดแน่ครับปู่
หลักสิบ4 5 8
เดี๋ยวนะคะหลัก10มี4 5 8ค่ะ
หลักหน่วยนี่5 5 7 8
หลักหน่วย5 7 8ค่ะ
นั่นแหละยังว่าปูมัก5 5 8 8 5
โอ้ โอ้มันมาซ้อนกันหากับ8นะคะปู่
นี่งวดว่างหันนี่เด่นหลักสิบมัน2 3 2 3 6
ค่ะ
หลักหน่วย801นี่มัน38
อืม
ถือยาวเล่นนี่ก็ได้
ยาวคือกันบ่คะปู่
นี่งวด2 3 3 2นี่ก็หลักสิบ3 4 7หลักหน่วย2
ค่ะ
4 7ออก3 2
ค่ะ
เมื่อพิจารณาอันนี้ก็ได้
ค่ะปู่ ค่ะ
บูถือ20,000ให้บู
ว่าเอ้าวังนึงปู่ถึง20,000เลยติคะ
บูถือประมาณ38 20,000
โอ้คือดีแท้ค่ะปู่ เออ
32 32บ่ถือ32
32ได้
59 59 37มันถือมาเบิดเลยเขา
ป้าดปู่ ป้าดปู่ถึงยาวจักงวดล่ะค่ะปู่ขน่อยก็บ่ได้เข้าไปหาปู่โดนโดนละ
นี่มันนี่งวดมาออก31นี่ก็หลักสิบมัน3 4 3 4 7หลักหน่วย801ออก31
ค่ะ
คือ
<laughs>
ดีสูตรนี้ก็ได้
ค่ะ
อุ้ม
เออ
มันใจคือเก่าละ85ตัวเดียวตัวนักมัน
ตัวนั้นคือ85นะคะวันนี้ล่าง
แม่นละ
แต่ว่าให้กลับไว้นะคะปู่ กลับไว้
จับไป
เออ
หลักหน่วยมันถือดีไหมหลักหน่วยอันนี้ หลักหน่วยล่างในสูตรนี่
ค่ะ
นี่หลักหน่วยมันหลักหน่วยมันเห็นที่ตัวว่ามันมาชนหา นี่หลักหน่วยล่างนี่
ค่ะ
5901มันชนหาหลักหน่วย
ค่ะ
นี่ห้าก้อนด้วยกันนี่8นี่
ค่ะ
ออกมันชน8 5ก้อน
ค่ะ
ออก32กับชน2
อืม
ถึงเงาเรียนนี่
ค่ะค่ะปู่
90 90กับออก90กับหลักหน่วย0
ค่ะ ค่ะ
79กับหลักหน่วย9
ค่ะ
17กับหลักหน่วย7 60กับหลักหน่วย0
ค่ะ
วันนี้หลักหน่วยมันบ่ผิดเด้หลักหน่วยนี่ก็ได้5901มันส้นหาหลักหน่วย
5901ส้นหาลางนะคะ
นั่นแหละส้นหา
ค่ะ
คือ85ตัวเดียวเลยตัวเน้นเลย
ค่ะค่ะปูได้ค่ะปูค่ะ
มาหาปูโลด
ค่ะบ่เป็นหยังที่ปู่บ่มีเงินเติมน้ำมันไป <laughs> บ่ได้มีเงินเติมน้ำมันไปไหมคะปู่เอาขึ้นฮอดปู่อยู่เด้ค่ะปู่อยากไปหาปู่อยู่
โทรมาเอาก็ได้
จ้าจ้า
ปู่บอกนั่งเคลียร์อยู่เดี๋ยวนี้งวดสุดท้ายประหัตมุ่นนั่นเก้
ค่ะ ค่ะ
โทรเอาก็ได้หรอก
จ้าเพราะว่าตอนนั้นขาน้อยโทรหาปู่รู้สึกว่าปู่สิยากขึ้นเลยปู่บ่ได้รับขาน้อยนะค่ะปู่
โอ้
จ้าเอาปู่คะมื้อนี้ล่างของปู่นี่คือ85นะคะ
ละหาจับลอตเตอรี่ไปรวด85ตัวเดียวเลยปู่ให้คู่เดียวเลยเน้นๆเลย
ค่ะ อันแล้วก็สุดบนนี่คือ05กับ06นะคะปู่
05 06ปู่ก็มัก06แต่บน
ได้ค่ะปู่คะ จ้ะ ปู่สำบายดีนะคะปู่คะ
สำบายดีหรอกบ่เป็นหยังเสียหรอก
<laughs> ค่ะปู่เดี๋ยวอันได้ค่าน้ำมันแล้วมีค่าน้ำมันแล้วสิไปกราบปู่นะคะปู่คะ
เจริญพรโชคดี
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการกับปู่สาธุค่ะจ้าจ้า
เจริญพรโชคดี โชคดี
จ้า สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่38นะคะพี่น้องคะชุดบนหลักร้อยค่ะ6 8 0 1 4 7นะคะหลัก10นะคะ4 7 0 3 6ค่ะหลักหน่วย1 2 4 5 6ปูแล้วจากปูไห่05กับ06นะคะงวดนี้ปูแล้วมัก06ค่ะพี่น้องคะสำหรับล่างค่ะหลัก10ค่ะมี4 5 8หลักหน่วยมี5 7 8ค่ะปูจับคู่ล่างเม็ดเดียวคือ85นะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะจากปู่38ค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ปู่ละวันแนวทางของปู่แล้วเขามาหลายงวดแล้วนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมาปู่แล้วก็ได้คือกันนะคะแล้วซื้อแล้วได้ 20,000 บาทประสันพ่อแม่พี่น้องคะเอาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่38ค่ะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ